ลงมาลงมาว้าว มาขึ้นมาลูกไป อ่ะเร็ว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  ไปพายอยู่ข้างหลังไปพายไปอยู่ข้างหลังพี่พีทไปพี่พีทลงมาลูกให้น้องเล่นด้วย ไอ้น้องเล่นด้วยเนาะ โอเค ดืดลงมาจืดไปไปขึ้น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  ลงมาลงมาจืดอ้าว ชนกันชนกันชนกัน โอ้ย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  ระวังลูกระวังระวังระวังไปบายลุกขึ้นลูก ระวัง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  จืด ระวังนะ พาไปขึ้นข้างหลังพี่พีน่ะนะ ลงมาว้าว พี่พีทให้น้องขึ้นด้วย ขึ้นมา <laughs> โยนไป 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 ขึ้นขึ้นขึ้น พี่ออกแล้วออกแล้วน้องจะลงมาไหมแม่ โอเค แล้วน้องจะลงละ โอ้ ไปไปไปขึ้นไปขึ้นแล้วแล้วแล้ว